บาดลกที่ปากกันลงชุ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 งอันนี้นะปุ๋ยอารมณ์มันมาอยู่แล้วมาไหนน่าด้วยที่ไหนเนี่ยดีดีดูน่าดูดีดูไหนที่ช่วยดูดีที่ไหนอยู่แล้วนี่ได้ก็มาแค่เคลีย เปิดซากกับป่าปังก็เปิดช่วยซื้อมองกันในรายการนี้ ทุกวันจังจะตาสนุกจากที่นี่ ดูกันกันนะมาดูแลดูแลสบายสบายมาแค่เคลียร์ ปากรถที่ปากลงชุ่มชงชงอันนี้นะปุ๋ยฮัลโหลก็มามา สวัสดีครับผมยังรายการก็ไม่ใกล้แค่ ประมาณวันเสาร์วันจันทร์นะครับ ไม่มีเบนซ์เลยจริงๆแล้วก็ของเราก็สองช่วงเลยในไอ้ ไลฟ์คัดแดชักกระชา โอ้โหจริงๆนะครับละครของเราช่วงคืนนี้ ละครบางข้าวเหนียวสกายละครอีกเรื่องนึงเนี่ย เป็นละครช่องเจ็ดนี่ไอ้ นักสู้มันข้าวเหนียวจำได้ถูกโอเคแล้วก็ในช่วงคืนนี้นะครับนักสู้มันข้าวเหนียวจะเลย มาที่ของเราให้ก็ดูอ่ะโอ้โหเนี่ยก็ดูไอ ตอนนี้นะครับที่ มันก็ดูช่องนี้ มันก็จันก็ดูรายการเกมพัสกันเนี่ย เวแบกเนี่ย วันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนะครับ โอ้ก่อนบ่ายคลายเครียดหมดแล้วนะครับกลับมาทุกวันจันทร์ อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาที่ยังกัน มาลงหรือบากลงชงชงชงอันนี้แน่อุ้ยก็ลงมาอยู่แล้วมาหน่อยน้อยด้วยผู้ใดเนี่ยดีๆอยู่แล้วนี่เลยนี่ช่วยผู้ใดให้นี่ไหนนี่ไหนแล้วก็มา